Show off เหรอคะ โอ้ห้อยขาเดียว
พี่ดิม
มา
อ่ะ
เร็ว
มองฝั่งจากโค
มา
ดูปีใหม่ฉายแสงอ่ะ
มาเร็ว
ปีใหม่ฉายแสง
มา เร็ว มา มา
ดูปีใหม่ ดูจะกลับมาหาเจ้าของไหม แทนไปยืนข้างล่างนี่มันจะบินหาแทนไหม
โอ้ไม่เว้นอ่ะ ไม่สนิทกันด้วย
อ้าวไม่สนิทกันด้วย เหรอไม่ได้สนิทกันละ โอ้ยดู show off show off
โยกโยก
โอ้โหท่าเยอะท่าเยอะ
ท่ามันเยอะ
นักยิมนาสติกเก่าแล้วเนี่ยฮะ
โยก
นักยิมนาสติกเก่า
นึกได้ว่ามันต้องไปเต้น นึกได้ว่าฉัน
แล้วท่าอื่นก็ไม่ทำเลยนะเอาหัวลงเนี่ย นะนั่นเอาขึ้นละ แสดงกายกรรมหน่อยค่ะ ชื่อปีใหม่นะคะชื่อปีใหม่
ตึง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 
Show off show off ปีใหม่ show off
ตึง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 
หรือจะบินมาเจ้าของ
ตึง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  ตึง ตึงตึง
ห้อยหัวตีลังกาอยู่
ตึง
เป็นค้างคาวแล้วทำไมเป็นนกละ หรือ เฮ้ยเป็นเกาะมือเดียวด้วยเกาะมือเดียวด้วยว่ะ
เพลงมันเว้ย
พยายามทำหัวอยู่
เออ
พยายามหัวท่าไม่ค่อยถนัด
เอาปากจิกละปากจิกละ
คนเยอะ
อ้า โยกโยกเต้นละเต้นละเต้นละ
ชอบจังหวะแบบนี้
แหมเดี๋ยวก็ตกลงมาทายาหมอง20 กล่องก็ไม่หายหรอก นะเล่นกายกรรม
มา
มาเร็ว
มา
หลามไปยืนข้างล่างมันไหม
มา มา มามามา
มาบินมาบินมา
ทีมไปเดินล่อหรือเปล่า
ทีมเดินล่อดิ
ติดกับทีม
เล่นกายกรรม
เร็วไปลงมาเร็ว
อยู่ใกล้ๆทีมดิ
เร็ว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  เร็ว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  เร็วไปเร็ว ไป
ดินชอบไปโฉบหมา ชอบไปล่อมัน
แล้วก็หมาจะงับเปล่า
ตอนนั้นไม่มีใครสนใจปีใหม่ปีใหม่บินลงพื้นอะแล้วหมาก็ยืนอยู่ตรงนั้นอะ ตอนถอดผมหมวกพ่อ
ปีใหม่โชว์ใหญ่เลย
มา มา
อีกพักหนึ่งอ่ะ
มาเร็ว เร็ว เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมมาไม่ยอมมาใครเรียกก็ไม่มา
แกล้งต้องแกล้งแบบทำเป็นไม่สนใจมันเดี๋ยวมันบินหาเลย ไปเว้ยทีมไปแล้วเว้ย
นั่นละไอซิมอยู่กับสามสหายละ เอาละซิมไปละ ไม่มีใครสนใจ
บางทีก็ไม่มีใครสนใจมันปล่อยมันแล้วก็มันบินกลับกรงเอง
<laughs> อ๋อมันกลับกรงเอง
มันไปเกาะอยู่บนหลังกรงอะครับมา
อ๋อ
รอเข้ากรง
มันรู้ที่พักมัน
ดัง ดัง
ขบวนใหญ่
พาโคมา
โอ้
เร็ว
เอาไปเอาไป เอาไปมาเนี่ยเอาไป
สวนสัตว์เลยค่ะ ปีใหม่มีใครสนแล้วปีใหม่เอ้ย ลีลาอยู่ยิมนาสติกต่อ นักยิมนาสติกอีกค่ะนักยิมนาสติก
ไม่ลงเลยนะ
ตอนนี้กำลังเล่นท่าอยู่ ทีมไปเรียกมาใกล้ๆเดี๋ยวบินหา
ต้องไอ้จิตลิศเนาะไอ้จิตลิศเรียกนี่มาเลย
จิลลี่อยู่ไหน
หาย
บินหายไปแล้วครับ
เอาเหรอหายไปเลยเหรอ
<laughs> พวกจับได้
เอาไปขาย
พวกเอาไปขาย
เหรอ เราจะรู้ได้ไง
มีคนเขาบอก
มันหลุดกลางคืนเนี่ยครับเอามันไปโลตัสด้วย
อ๋อ อ๋อ
เอามันนั่งรถไปด้วยมันพูดได้นั่นน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเหรอ จะไปลงแล้วปีใหม่จะอยู่บนนั้นแล้ววันเนี้ย
มา
ด้วย คนสนใจเยอะเกินไง
มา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 
ต้องแบบให้เหลือสัก 10 คนอ่ะถึงจะกลับบ้านอ่ะ
มา มาเร็ว มา
ยายต้องมาแบบไปถ่ายเดินเข้าบ้าน
มา มาเร็ว เร็ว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 
เดินเข้าบ้านให้หมดแล้วเหลือปีใหม่ตัวเดียวอ่ะ
มา มา มาเร็ว มาเร็ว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 ฝนตกแล้วเร็ว
ลงไม่ได้แล้วมั้งกลัวแล้วมั้ง
เร็ว
กลัวแล้วลงไม่ได้แล้ว
อ้อยเป็นทาซานเลย เฮ้ยลงมา อันนี้ใครปีใหม่เหรอ
ปีใหม่
ไม่ยอมลงแล้วน่ะ
ปีใหม่ลงมาแล้ว มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวหายไปอีกนะ เกาะมือเดียวด้วยเอา
เอาอะไรไปเขี่ยมัน
มามามา มาแล้วกูสลาหัวกูแล้ว